ก็ซอยส่ำเฮาซอยได้นี่ล่ะเนาะพี่น้อง ก็ให้ส่ำเฮาให้ได้นี่ล่ะ อย่าเครียดเด้อล่ะ ผู้บ่ได้ก็ได้ หย่อนไปให้ ปลูกไว้ ผู้บ่ทันมีความเสี่ยงอิหยังก็อย่าฟ้าวไปกักไปตุนไว้คักหลาย อย่าขึ้นราคาลัดกันปั๊บโลด ผู้เห็นแก่ประโยชน์ก็ปั๊บคือกันเด้ ขึ้นราคาลัดปั๊บโลด พอได้ยินข่าวว่าอันนั้นอันนี้เท่านั้นล่ะ ซอยเหลือกันไป ยุคนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผอยากตายจักคนดอก มันกันได้ก็อยากกันไว้ซะก่อน เพิ่นว่ากระชายมีมันสร้าง มันต้มกินแล้วมันมีภูมิคุ้มกันจั่งซั้นจั่งซี้ พอได้ยินข่าวเท่านั้น เพิ่นกักตุนบาดนี้ ขึ้นราคาลัดไว้ปั๊บโลด เอา ขยายไป จำเป็นก็จั่งเอาพี่น้องเอ้ย ซอยเหลือกัน ฮอดยามจั่งซี้มันก็ต้องเพิ่งพาอาศัยกันล่ะ บ่มีผู้ใดอยากเป็นอยากป่วย จำเป็นมันฮอดเป็น ขยายแล้วค่ะมื้อนี้ ผู้ขอก็ส่งให้แล้วล่ะ